ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่นิยมเพื่อนทุกท่านครับวันนี้คลิปผมเวียงห้วยแถลงครับเป็นคลิปสั้นครับวันนี้ก็มาดูพระสมเด็จเนื้อหามวลสารแบบตุบตับนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ องค์นี้เนื้อหนึบมากครับเนื้อเนื้อจัดๆครับ ช่วงฐานชั้นบนจะมีเม็ดสีเขียวนะครับแล้วก็ ขอบซุ้มข้างขวาก็จะมีเม็ดกรวดสีเทาในช่วงนี้นะนี่เม็ดกรวดสีเทาตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ดูเม็ดกรวดสีเทาครับนี่ นี่ครับ ขอพระก็จะมีเม็ด เม็ดเนื้อดินเม็ดดินเม็ดสีดิน แดงๆตรงนี้เม็ดใหญ่มากโอ้โห ไม่เคยเจอเม็ดตรงนี้อาจจะกรองไม่ละเอียดครับ ข้างหลังก็จะเป็นผิวที่ตกผลึกฮะก็จะมีการเซตตัวของ ของผิวเนื้อผงนะครับเป็นการเซตตัวของ พระเนื้อผงครับก็จะออกเจาะ จะเป็นแบบ มีการเซตตัวเหมือน เหมือนวัดพับอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีการงอกของมวลสารครับนี่ฮะ เป็นการงอกผิวเนื้อโลหะเนื้อผงนะครับ ช่วงข้างหลังนะครับ ผิวข้างหน้าก็จะมี องค์ประกอบนี่ครับก็จะมี เนื้อเป็นการเซตตัวการตกผลึกนะของมวลสารนะครับเนื้อเน่าๆนะครับเนื้อก็จะออกเป็นแก่ เขาเรียกอะไรนะแก่ผสม น้ำมันตั้งอิ้วนะครับก็จะออกเป็นโดยองค์ประกอบของการ เซตตัวเองของเนื้อผงพุทธคุณนะครับ